เคยเป็นเมืองเก่ามาครั้งก่อนเมืองอยู่สูงที่ดอนเรียกกวนคราบุรีนั้น แล้วย้ายไปลุ่มแม่น้ำจันทร์ป่าเขาพฤกษ์พัน เรียงเป็นทิวแถว เปลี่ยนแล้วเมืองชื่อใหม่นั้นทุกคนรู้กัน งามยิ่งงามเพลิดแพรว ร้องไม่ได้แล้ว ครับวันนี้ มาพูดกันอีกนะครับ ขับไปพูดไป เรื่องเล่ามหากรุงวันนี้ก็คงจะไม่พ้นเรื่องจันทบุรี บ้านเกิด กระผมได้นึกถึง องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งได้มา สะสมสรรพาวุธ ยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะ นำไปตีข้าศึก จนกระทั่งข้าศึกแตกพ่ายในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา และพระองค์ก็ทรงตั้งกรุงขึ้นมาใหม่ย้ายมาที่บางกอก แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก เฉลิมพระนครใหม่ พระนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวพระเจ้าแผ่นดินพระองค์เดียว ในกรุงธนบุรี ของราชสิบห้าปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีความเกี่ยวเนื่องกับจันทบุรี เพราะว่า หลังจากที่ ทรงเห็นว่า เมืองหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยาคือกรุงศรีอยุธยานั่นแหละ ถูกข้าศึก มาแบบกองโจร คือทำลาย จี้ปล้นฆ่า ไม่ได้มาแบบ สุภาพบุรุษหรือว่าอย่างสุภาพ หลอกทองคำพระพุทธรูปอะไรก็ไป เรียกว่ามาแบบกองโจร ท่านความเป็นห่วงบ้านเมือง แม้ว่าพระเจ้าแผ่นดินในสมัยนั้น พระเจ้าเอกทัตนะครับ ได้โปรด ตั้งเป็นพระยาวชิรปราการให้มาครองเมืองกำแพงเพชรหลังจากที่ท่านเป็นเจ้าเมืองตากอยู่ท่านไม่แต่ท่านไม่ได้ไปที่กำแพงเพชรนะครับท่านลงมาที่ กรุงศรีอยุธยา หวังจะมาตีข้าศึก แต่เห็นว่า กำลังของท่านก็ยังน้อย ตีก็คงจะพ่ายแน่นอน โดยความที่พระองค์ทรงมีพระปรีชาญาณใน เรียกว่าพิชัยสงคราม รู้ถอย รู้สู้ นะ ทั้ง ต้องถอยบ้าง มีชั้นมีเชิงท่านก็เลยคิดว่ายังไม่ถึงการ ที่จะ กระทำการตี ก็ มุ่งหน้าไปทางฝั่ง ทะเลตะวันออกนั่นก็คือ จันทบุรี สมัยนั้นเรียกว่าเมืองจันทบูรอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ แล้วก็เป็นเมืองเดียว ที่มองดวงจันทร์ในยามค่ำคืนสวยงามนะฮะความเห็นของผมอ่ะเพราะว่า เมืองจันทร์นั่นเอง เห็นดวงดาวเกือบทุกดวงนะถ้าท้องฟ้าโปร่ง ผิดกับในเมืองหลวงกรุงเทพ อาจจะด้วย เมฆหมอกหรือว่าควันอะไรก็แล้วแต่เถอะนะอันนี้ก็ ท่านก็ มาตีจนกระทั่งเข้าใจว่าอยู่ถึง เจ็ดแปด เดือนนะครับ แล้วก็กลับไปที่กรุงศรีอยุธยาตีข้าศึกพ่ายแล้วก็มาตั้งกรุงธนบุรี ที่เพราะว่ากรุงศรีอยุธยานั่นยากที่จะบูรณะซ่อมแซมให้คืนดังเดิม นะครับ ก็คงจะทราบกันอยู่แล้ว เขาก็มีคติตรงนี้นะว่า เพราะความแตกสามัคคีกันเองเนี่ยทำให้พ่ายแพ้ความจริง ข้าศึกในครั้งนั้นมามาไม่มากเลยเรียบเมืองมาเรื่อยๆไม่ได้คิดว่าจะตีด้วยซ้ำแต่ไม่เห็นว่าความอ่อนแอ ที่มีในหมู่ของพวกกันเองเนี่ย จึงก็มีเพลงเป็นคติเตือนใจว่าอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังอยุธยาแต่ก่อนนี้ยังรุ่งเรืองอะไรก็ว่าไป แต่ก็มา ไม่นั่นก็เพราะว่าแตกความสามัคคีกันเอง เมื่อแตกกันแล้วก็ไม่ยากแล้วครับ ภัยข้างนอกมาโจมตีไม่ยากเลยเห็นเป็นคติ ก็ ผมจะพูดถึงเรื่องพระยอดธงจันทบุรีกับพูดอารัพบทพจนกถายาว <laughs> พระยอดธงนั้นพระเจ้าตากสินมหาราชครั้งที่มาสะสมสรรพกำลังนั้นได้สร้างไว้เป็นขวัญกำลังใจ คำว่ายอดธงนั้นก็เป็นพระที่นำไว้บนธง อันนี้ก็คล้อยตามสุราสุระเทวสงครามสงครามระหว่างเทวดาอสูรนี่นะ ก็ เทวดาบอกว่าอ่าดูธงแล้วกันถ้าจะไปรบนะคนลูกน้องก็ต้องดูธง จะเป็นขวัญกำลังใจ ในฐานะที่เป็นชาวพุทธพระเจ้าตากสินมหาราชนี่ท่านพระองค์ทรงเป็นชาวพุทธมั่นคงนะฮะดังพระราชปณิธานที่ท่านจารึกไว้ที่ วัดพระอรุณราชวรารามวัดอรุณหรือวัดแจ้งว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพญาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินในเป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสำนักพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงถ้วนห้าพันปีสำนักพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่ กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาพระศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันนี่ ก็เป็นพระราชปณิธานแน่วแน่ นี่ยอดธงเนี่ยสร้างในท่านเป็นชาวพุทธผู้มั่นคงนะฮะพระองค์ก็ทรง สร้างไว้ที่วัดพระบางกระจาจันทบุรีทุกวันนี้ก็ยังมีอารามแห่งนี้อยู่ที่จันทบุรี แล้วก็มอบให้ บริวารของท่านข้าศึกนะฮะที่ร่วมรบเนี่ยเป็นติดตัว แล้วก็นำ มา ซึ่งชัยชนะนำเอกราชคืนมาสู่ประเทศชาติได้ไม่ต้องเป็นมือขึ้นของใครเป็นเบี้ยล่างคนอื่นเข้ามัน เรียกว่า มันไม่สง่าผ่าเผยนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้พระอารามหรือว่าอารามในจันทบุรีส่วนมากก็จะสร้างพระยอดธง ประจำวัดไว้นะ คงจะถือธรรมเนียมพระเจ้าตากสร้างพระไว้นี่ก็เป็น ผมตั้งใจจะพูดเรื่องนี้นะฮะแต่เรามาบทไปยาวเข่าเนื้อนิดเดียวก็รู้ว่าน้ำเยอะก็ถือว่า ฟังกันธรรมดาธรรมดา สวัสดีครับ